เงิน 10,000 บาทอยู่นะคะจากรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเปราะบางเพราะว่าจะเป็นกลุ่มแรกเลยที่ได้เนี่ยอาทิตย์หน้าจะเริ่มมีการโอนเงินแล้วธนาคารเลยแน่นเลยค่ะคนไปผูกบัญชีพร้อมเพย์กันค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะชาวบ้านที่อำเภอพิมายกว่า 1,000 คนแห่กันไปที่ธนาคารออมสินแล้วก็ไปธกส.ด้วยสาขาพิมายเพื่อเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์รอรับเงินจากโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทจากรัฐบาลต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าถ้าได้เงินสดเนี่ยดีต่อการใช้จ่ายเอาไว้ใช้ซื้อของแบ่งเบาภาระในครัวเรือนไม่มีข้อจำกัดแล้วก็มีความสะดวกคล่องตัวส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนไหนที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ รัฐมนตรีช่วยคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะบอกว่ายังมีเวลาไปผูกพร้อมเพย์อยู่เพราะจะมีการโอนให้สำหรับคนที่ตกหล่นอีก3ครั้งคือ22ตุลาคม22พฤศจิกายนและครั้งสุดท้าย22ธันวาคมช่องทางที่จะผูกพร้อมเพย์มีอยู่3ช่องทางนะคะก็คือติดต่อสาขาธนาคารที่มีบัญชีออมทรัพย์ ดำเนินการผ่านตู้ ATM หรือไม่ก็ดำเนินการผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ค่ะ หลังการประชุมครม.วันนี้ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรแถลงเรื่องนี้เองเลยนะคะแต่ว่าเป็นการแถลงภาพรวมค่ะ
โดยขอให้กระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็จะมี
ครับ
ว่าที่ประชุมครม.
การช่วย เร่งขั้นตอนแล้วก็กระบวนการตรวจสอบให้เหมาะสม
อนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ
กับสถานการณ์และลดขั้นตอนเอกสารที่ต้องยื่นเพื่อให้ความช่วยเหลือต่างๆเข้าถึงประชาชนอย่างรวดเร็ว
โดยจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนไม่เกิน
ข้อที่3 ค่ะ การสั่งการให้ทุก ส่วนราชการเร่งพิจารณาถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน
12,400,000 รายแ
ที่ได้รับ
ครับ
ละคนพิการจำนวนไม่เกิน 2,150,000 รายเป็นจำนวน
ผลกระทบ จากอุทกภัยเพิ่มเติม จากกรณีปกติที่ดำเนินการอยู่แล้ว
10,000บาทต่อคน
หากมีเรื่องใดที่มีความจำเป็นที่จะต้องเสนอครม.
เริ่มทยอยจ่ายตั้งแต่ 25 กันยายนเป็นต้นไป
ก็เร่งให้ดำเนินการเพื่อจะช่วยเหลือเยียวยาประชาชนให้เป็นไปด้วยความ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าตั้งใจฟังดีๆเนี่ย จะสังเกตเห็นนะคะว่า ชื่อโครงการเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ
รวดเร็วค่ะรวมถึงระบบการ
ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้จะใช้ว่าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน
แจ้งเตือนภัยให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ
Digital Wallet เราก็เลย
เติมคำถามได้เลยค่ะ
ใช่
เรียกกัน Digital Wallet
ส่วน ราชการเร่งพิจารณา
ดิจิทัลวอลเล็ต
10,000
ถึง
ค่ะ
บาท
มาตรการช่วยเหลือ
ครับ
มันจะต้องมีคำว่า
เยียวยาประชาชน
Digital Wallet ถูกไหม
ที่ได้รับผลกระทบ
เพราะว่าตอนนั้นก็คือ
จากอุทกภัยเพิ่มเติม
ให้เป็นดิจิทัลไง ให้เป็นเงินแห้ง
ให้เป็นเงินดิจิตอล
กรณีปกติที่
ใช้คำภาษาชาวบ้าน
ใช่ให้เป็นเงินแห้ง
ดำเนินการอยู่แล้ว
ไม่ใช่เงินสดที่ใช้ได้จริงๆ
หากมีเรื่องใดที่มีความจำเป็น
ค่ะ
ให้เป็นเงินแห้งอยู่ใน
ที่จะต้องเสนอค
ถูก
โทรศัพท์
รม.
แล้วแห้งค่อยไปแลกเป็นสดอะไรก็
ก็เร่งให้ดำเนินการ
ก็ว่ากันไป
ว่ากันไปแต่
เออแล้วไม่มีหมื่นแล้วด้วยนะคะคือรอบนี้อาจจะยังหมื่นทีนี้รอบต่อๆไปแล้วทีนี้จะเป็นหมื่นเป็นก้อนไหมหรือว่า5,000 5,000ยังไง
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
<laughs> เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคำว่า Digital Wallet กลายเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ถูกต้อง
แค่นี้เลยนะคะอ่ะทีนี้พอจะลงรายละเอียดนะคะของโครงการนี้ก็ให้คุณพิชัยรองนายกและรัฐมนตรีคลังเป็นคนแถลงนะคะก็ยืนยันค่ะบอกว่าจะแจกเป็นเงินสด
ครับ
10,000 บาทให้กับกลุ่มเปราะบางทั้งคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการนะคะ
ครับซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีรายละเอียดผมขออนุญาต
รวม 14 ล้าน5แสนคนใช้เงินประมาณ
กล่าวนำ
เพื่อให้เห็นภาพรวมใหญ่ๆและเดี๋ยวในรายละเอียดท่านมีคำถาม
145,000 ล้านบาท จะทยอยแจกวันละ 4 ล้านคนตามความสามารถของระบบ
ท่านสามารถถามได้นะฮะตามกรอบที่ผมได้บอก
เริ่มแจก 25 26 27 กันยายน
ก็คือจากสถานการณ์ที่เรา
และวันจันทร์ที่ 30 กันยายน
ได้เคยตั้งไว้ว่า
เรียงตามเลขท้ายบัตรประชาชนนะคะ
สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
สำหรับผู้พิการที่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลทุกเดือนอยู่แล้ว
นะครับ
ไม่จำเป็นต้องไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์นะคะ เพราะว่ารัฐบาลโอนเงิน 10,000 บาท เข้าบัญชีธนาคารให้ผู้พิการทุกคนทันที เพราะว่าผู้พิการเนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขเรื่องอายุรายได้หรือว่าเงินฝากแต่อย่างใด
ใช่ ก็คือว่าใครที่มีบัตรผู้พิการได้หมด
ค่ะ
ได้หมดใช่ หากดำเนินการแจกเงินให้กลุ่มเปราะบางเสร็จสิ้นแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
นะครับซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีรายละเอียดผมขออนุญาต กล่าวนำเพื่อให้เห็นภาพรวมใหญ่ๆและเดี๋ยวในรายละเอียดท่านมีคำถาม
ลงทะเบียนต่อแต่ขอให้รอความชัดเจนอีกครั้งนะคะ
ท่านสามารถถามได้นะฮะตามกรอบที่ผมได้บอก
คาดว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้จะหนุน GDP ปีนี้
ก็คือจากสถานการณ์ที่เราได้เคยตั้งไว้ว่า
โตได้เพิ่มอีก 0.35% ยืนยันว่า Digital Wallet มีเฟส 2 แน่นอนแต่ว่าให้รอฟังรายละเอียดอีกครั้งค่ะ
สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับจากสถานะที่ เราตั้งใจว่าจะจ่ายให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ก็เลยจะเริ่มต้นวันที่ 25 แต่เนื่องจากขีดความสามารถของการจ่ายเนี่ยก็ จะเต็มที่ได้วันละโดยระบบนะครับประมาณสัก4ล้านคนเศษเราก็เลยแบ่งเป็นประมาณสัก4วันนะฮะก็เริ่มตั้งแต่วันที่25 26 27ก็จะไปจบเอาวันที่30โดยประมาณนะครับเพราะนั้นวันที่30เราก็สามารถที่จะโอนเงินไปสู่ประชาชนได้ครบหมดนะครับ ทั้งหมด 14.5 ล้านคน
เอาทางด้านของนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะก็ยืนยันว่า Digital Wallet เฟส 2 ไม่ล่มแน่นอน เพราะว่ามีประชาชนลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้ว ตอนนี้กำลังพิจารณาดำเนินการเรื่องแอปอยู่ ส่วนการดำเนินการจะเป็นช่วงไหน รอให้คณะทำงานไปสรุปอีกครั้งนะคะ
ครับ
คาดว่าก่อนสิ้นปีงบประมาณน่าจะมีข่าวดีมาบอกค่ะ
อ๋อ
ปีหน้าก็อาจจะได้เป็นดิจิ t a ลวอลเล็ตเพราะหาเสียงไว้แล้ว แต่จะได้เท่าไหร่อะไรยังไง
ค่ะ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังใช้คำนี้
ค่ะแต่ว่า
ค่อยๆฟัง
ระหว่างนี้ย้ำด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่เนาะหรือว่าท่านที่รอจะรับเงินต้องใช้คำว่าอะไรจะดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้ใช่ไหมเอาเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลแล้วกันอย่างนี้นะคะไม่มีการกดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วอยากได้ตังค์ไปกดลิงก์กลายเป็นหมด
เสีย
ศูนย์นะ
ตังค์อีก
ตังค์
ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ